สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโหราศาสตร์เนอะมีเรื่องน่าสนใจคือการย้ายของดาวพฤหัสปี 2568 นี่แหละครับ ตามข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันส่งผลกับชาวราศีพฤษภหรือคนลัคนาพฤษภค่อนข้างเยอะเลย เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าเอกสารนี้เขาว่ายังไง มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ คือการย้ายของดาวพฤหัสเนี่ย ในทางโหราศาสตร์ตามข้อมูลที่เรามี ถือว่าสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะรอบนี้วันที่ 13 พฤษภา68 นะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีมิถุน ซึ่งตรงกับเรือนที่ 2 หรือที่เรียกว่าภพกดุมภะของชาวพฤษภพอดีเลยค่ะ และภพนี้หลักๆเลยก็คือเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สินส่วนตัวนี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ งั้นก็หมายความว่าจุดโฟกัสหลักๆ เลยก็เรื่องเงินเงินทองทองสินะครับ แล้วผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดที่เอกสารนี้ชี้ไว้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ภาพรวมตามการวิเคราะห์นี้นะคะ ค่อนข้างเป็นบวกเลยค่ะ คือมีความเป็นไปได้เรื่องรายได้เพิ่มขึ้น สภาพคล่องก็จะดีขึ้นด้วยนะ แล้วก็โอกาสในการออม หรือแม้แต่การลงทุน แบบว่าที่คาดหวังผลกำไรได้ค่ะ ในมุมมองของเอกสารนี้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวให้คุณ เป็นดาวสุเคราะห์
ครับ
ซึ่งพอโคจรเข้าเรือนการเงิน ก็เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมความมั่งคั่ง สิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือเอกสารเนี่ยยังเชื่อมโยงไปถึงโอกาสที่จะได้รับคำแนะนำทางการเงินดีๆ ด้วยค่ะช่วงนี้
อืม การที่การเงินดูดีขึ้นแบบนี้ มันส่งผลเชื่อมโยงไปเรื่องงานด้วยไหมครับ ในมุมมองของเอกสารนี้
มีค่ะ มีความเชื่อมโยงกันอยู่ บทวิเคราะห์ชี้ว่าอาจจะมีจังหวะที่ดีเรื่องผลตอบแทนจากการทำงาน เช่น การปรับขึ้นเงินเดือน โบนัส หรือแบบว่ามีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ จากงานที่ทำ
ครับ
หรือแม้แต่การลงทุนที่เกี่ยวเนื่องกับงาน ก็อาจจะให้ผลดี คือเอกสารเขามองว่า พอเรือนการเงินหรือภพกดุมภะเนี่ยได้รับพลังบวกก็ส่งผลดีต่อรายรับจากการงานไปด้วยค่ะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เอกสารนี้มองว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ที่ดูมั่นคงหน่อย อาจจะเริ่มจากการพูดคุยกันหรือมีคนแนะนำมา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว แนวโน้มก็คือความสัมพันธ์จะราบรื่นดีค่ะ เข้าใจกันมากขึ้น อาจจะมีคุยกันเรื่องวางแผนการเงินร่วมกัน เพื่อสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวอะไรแบบนี้
อืม
ที่น่าสนใจคือ เอกสารให้เหตุผลเชื่อมโยงว่า ภพกดุมภะเนี่ย นอกจากทรัพย์สินแล้วยังเกี่ยวกับปากหรือการสื่อสารด้วย การที่ดาวพฤหัสเข้ามา ก็อาจจะหมายถึงการสื่อสารเรื่องคุณค่า เรื่องเป้าหมาย โดยเฉพาะการเงิน ชัดเจนขึ้น
ครับผม
ซึ่งก็นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นได้ค่ะ
การเชื่อมโยงเรื่องเงินกับการสื่อสารในความสัมพันธ์นี้ก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วประเด็นอื่นๆล่ะครับ ที่เอกสารอาจจะพูดถึงสั้นๆ เช่นโชคลาภสุขภาพมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
มีพูดถึงนิดหน่อยค่ะในส่วนโชคลาภก็จะเน้นไปทางโชคที่เกี่ยวกับการเงินค่ะ โชคการเงิน เช่น โบนัส หรือรายได้พิเศษอะไรแบบนี้
อ๋อ
ส่วนสุขภาพภาพรวมก็ถือว่าดีนะคะ แต่มีข้อแนะนำนิดหน่อยว่า ให้ระวังเรื่องการกินตามใจปากไปนิดนึง
ครับ
ส่วนการเดินทางถ้าเกี่ยวกับการเงินหรือธุรกิจ การวิเคราะห์นี้มองว่ามักจะราบรื่นให้ผลดีค่ะ อ้อแล้วก็ยังมีบอกด้วยว่าช่วงนี้คำพูดคำจาอาจจะดูน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วเรื่องจังหวะเวลาล่ะครับ เอกสารนี้ระบุช่วงเวลาที่น่าจับตาไว้ไหมครับ
มีแบ่งช่วงไว้นะคะ ตามข้อมูลก็คือ ช่วงแรกเลย 13 พฤษภาถึง 2 ตุลาปี 68 ดาวพฤหัสจะอยู่ราศีมิถุนเต็มๆ คือในภพกดุมภะเลย อันนี้อิทธิพลเรื่องการเงินจะชัดเจนสุดค่ะ
ครับ
พอช่วงที่ 2 2 ตุลาถึง 23 ธันวาปี 68 ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีกรกฎแป๊บหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือนที่ 3 หรือภพสหัชชะ เรื่องการสื่อสาร สังคม เดินทางใกล้ๆ โฟกัสอาจจะเปลี่ยนไปทางนั้นชั่วคราว
อ่าฮะ
แล้วพอหลัง 23 ธันวา 68 ดาวพฤหัสก็จะถอยหลังกลับเข้ามิถุนอีกครั้งค่ะ กลับเข้ากดุมภะ อิทธิพลการเงินก็จะกลับมา แต่อาจจะไม่เข้มข้นเท่าช่วงแรกเป๊ะๆค่ะ
เข้าใจครับ เห็นว่าในเอกสารมีพูดถึงเรื่องอัญมณีเสริมดวงด้วย
ใช่ค่ะ มีแนะนำอยู่บ้าง ที่เด่นๆเลยก็คือบุษราคัมหรือ Yellow Sapphire นะคะ ซึ่งถือเป็นอัญมณีหลักของดาวพฤหัสเลย ตามความเชื่อที่ระบุในเอกสารเขาว่าช่วยเสริมปัญญาการเงิน
ครับ
นอกจากนี้ก็มีพวกอัญมณีสีเหลืองอื่นๆ อย่างโทแพสซิทรินอะไรพวกเนี้ยค่ะ ที่พูดถึงในทำนองเดียวกัน แต่ว่าเอกสารเขาก็ย้ำชัดนะคะว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โอเคครับ สรุปแล้วเนี่ย จากที่เราพิจารณาบทวิเคราะห์ชิ้นนี้กันมา ภาพรวมที่เห็นก็คือ การย้ายของดาวพฤหัสปี 68 ดูจะเน้นให้โอกาสเรื่องเงินเงินทองทอง ความมั่นคง แก่ชาวราศีพฤษภเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าเอกสารนี้ก็ยังให้ข้อคิดว่าผลกระทบจริง ๆ ก็คงต่างกันไปในแต่ละคนเนอะขึ้นกับพื้นดวงเดิมปัจจัยอื่น ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เชื่อมโยงภพกุดุมภะที่แปลว่าการเงิน กับเรื่องปากคำหรือการสื่อสาร มันก็ทำให้เกิดมุมมองที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วการพัฒนาทักษะการสื่อสารของเราให้ดีขึ้น ให้มันชัดเจน น่าเชื่อถือ อาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญหรือเปล่าที่จะช่วยให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยคว้าโอกาสทางการเงินที่บทวิเคราะห์นี้ชี้แนะไว้ได้ดียิ่งขึ้น
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการตีความตามหลักโหราศาสตร์จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาค่ะ